25 อันดับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีช อันดับที่ 25 มังกี้ ดี ดากอน ดากอนเป็นผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพปฏิวัติซึ่งพยายามโค่นล้มรัฐบาลโลก นั่นทำให้เขากลายเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของรัฐบาลโลก และเป็นอาชญากรที่รัฐบาลต้องการตัวมากที่สุด เขาเป็นลูกชายของพลเรือโท มังกี้ ดีกราฟ และเป็นพ่อของมังกี้ ดีลูฟี่ นั่นเองครับ เขาพบและช่วยเหลือซาโบระหว่างเหตุเพลิงไหม้ที่ท่าเรือเกรย์และต่อมาหลังจากที่เรือซาโบถูกจมโดยโนเบิลแจนแม็ก หลังจากรักษาเขาแล้ว เขาก็ได้รับซาโบเข้าสู่กองทัพปฏิวัติ เมื่อลูฟี่กำลังจะถูกจับโดยสโมเกอร์ในเมืองโรก ดักกอนก็เข้ามาช่วยลูกชายของเขาและช่วยให้เขาหลบหนีได้ หลังจากสงครามที่มารีนฟอร์ด เขาเรียกประชุมผู้นำคณะปฏิวัติ เนื่องจากการเสียชีวิตของหนวดขาวจะมีผลกระทบต่อระเบียบโลก หลังจากเหตุการณ์ในเดดโรซาเขาเรียกประชุมใหม่กับผู้นำของกองทัพปฏิวัติ เพื่อประกาศสงครามกับเหล่าขุนนางโลกในช่วงเลเวลี่ อันดับที่ 24 เซอร์ ครอกโคได ครอกโคได เป็นศัตรูหลักของอาลาบาสตา เขามีความภาคภูมิใจในตนเองสูงมาก และเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นอย่างมาก และมักจะแสดงความเฉลียวฉลาดและความใส่ใจในทุกๆด้านของแผนการของเขาเสมอ เขาต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าแผนเหล่านี้สามารถประสบความสำเร็จได้แม้ว่าจะไม่เป็นไปตามที่เขาคาดไว้ก็ตามครอกโคไดได้กินผลซุนะซุนะเข้าไป ซึ่งช่วยให้เขากลายเป็นทรายและทำให้ตัวเองจับต้องไม่ได้กับสิ่งอื่นใดนอกจากของเหลวกลางกาย แทนที่จะใช้มือซ้าย ครอกโคไดมีตะขอสีทองขนาดใหญ่ที่ซ่อนพิษ อันทรงพลังที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้หัวใจล้มเหลวได้ ก่อนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ค่าหัวของเขาคือ 81 ล้านเบรี ค่าหัวปัจจุบันคือ 1,965 ล้านเบรี อันดับที่ 23 โบอา แฮนค็อก แฮนค็อกเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดกุชและจักรพรรดินีแห่งอเมซอนลิลลี่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในนามจักรพรรดินีโจรสลัด ในขณะที่ชาวแอมะซอนของเกาะเรียกเธอว่าเจ้าหญิงอสรพิษ เธอถือเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก แฮนค็อกเคยชินกับการเห็นคู่สนทนาของเธอตกหลุมรักเธอแทบเท้าและได้รับการอภัยในความงามของเธอเสมอ แฮนค็อกจึงทำตัวเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว เอาแต่ใจ และเย่อหยิ่ง แฮนค็อกกินผลเมโร เมโร ซึ่งเธอสามารถปล่อยคลื่นพลังรูปหัวใจที่ทำให้ใครก็ตามที่หลงใหลในความงามของผู้หญิงคนนี้กลายเป็นหิน เอฟเฟกต์ของเธอสามารถถูกลบล้างได้ด้วยบางสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจของเป้าหมาย โดยไม่สนใจง่ายๆหรือโดยตัวแฮนค็อกเอง แฮนค็อกสามารถทำให้สิ่งที่เธอโจมตีกลายเป็นหินได้ด้วยการโจมตีทางกายภาพ อันดับที่ 22 โปโตกัส ดี เอส เอสออกจากหมู่บ้านบ้านเกิดเมื่ออายุ 17 ปี ตามการตัดสินใจของซาโบ ลูฟี่ น้องชายบุญธรรมของเขาไม่สามารถเอาชนะเขาได้ แม้ว่าคนหลังจะครอบครองพลังของผลปีศาจของเขาแล้วก็ตาม เอสและลูฟี่ฝึกฝนส่วนใหญ่เพียงลำพัง แต่บางส่วนได้รับการฝึกฝนโดยพลเรือโทกราฟปู่ของพวกเขา และอีกส่วนหนึ่งโดยกัปตันนากุริในเวอร์ชันอนิเมะพวกเขายังได้รับการเลี้ยงดูในเมืองแห่งหนึ่งในอีกบลูโดยดาดัน ซึ่งเป็นเพื่อนของพลเรือโทกราฟ ข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งที่เผยให้เห็นความแข็งแกร่งของเอสก็คือความสามารถในการรับหมัดจากมาเชล ดี ทีแม้จะสูญเสียเอฟเฟกต์ผลปีศาจของเขาไป และสามารถตอบโต้ได้ทันที เอสยังพกมีดติดตัวไปด้วย เอสมีความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยม ที่จริงแล้วตอนที่เขายังเป็นมือใหม่ เขาสามารถต่อสู้กับจินเบได้เป็นเวลา 5 วัน 5 คืนติดต่อกัน การต่อสู้ของพวกเขาจบลงด้วยผลเสมอ ดังนั้นเขาจึงเทียบได้กับระดับของจินเบและเจ็ดเทพโจรสลัด ก่อนที่จะเข้าร่วมทีมของหนวดขาว ไม่นานก่อนการปะทะครั้งนี้ เขาได้รับเชิญให้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัด เนื่องจากมีตำแหน่งที่ว่าง อันดับที่ 21 ชาลอต คาตาคุริ ชาลอต คาตาคุริ เป็นลูกคนที่สองของบิ๊กมัม เขาเป็นหนึ่งใน3คนขุนพลสวีท เขามีส่วนสูงถึง 509 เซนติเมตร ค่าหัว 1,057 ล้านเบรี ตามคำบอกของบรูเล่ ไม่เพียงแต่เขาไม่เคยพ่ายแพ้แต่เขาไม่เคยแม้แต่โดนโค่นล้มลงด้วยซ้ำ เขามีปากที่กว้างมากเต็มไปด้วยเขี้ยว ที่เขาซ่อนด้วยผ้าพันคอเสมอ และจะเห็นเมื่อต้องกินเท่านั้น ในช่วงเวลาเหล่านี้เขาแยกตัวเองอย่างสมบูรณ์ และเขาจะฆ่าใครก็ตาม ที่เห็นเขาแม้ว่าจะโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เขาเป็นคนเย็นชาและโดดเดี่ยวมาก เขามีท่าทีที่สงบและสุภาพมาก ในขณะที่ในที่ส่วนตัวเขาเปิดเผยว่าตัวเองเป็นคนโลภโดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจมากเท่ากับบิ๊กมัม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เขามีความรู้สึกภักดีและให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่เขาเห็นว่าสมควรได้รับ อันดับที่ 20 แบคคูมิล มิฮอก เขาได้รับฉายาว่าทาเยลนักดาบมือหนึ่งของโลก เนื่องจากการจ้องมองที่น่ากลัวของเขา เป็นที่เชื่อกันว่าเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก เขาเป็นคนผอมบางที่มีเคราและหนวดบาง เขาเป็นคนโดดเดี่ยว เงียบ ขรึม เคร่งขรึมและภาคภูมิใจและมีเกียรติอย่างแรงกล้า อาวุธของเขาคือดาบสีดำขนาดมหึมาที่เรียกว่า Black Sauce 1 ใน 12 ดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ด้วยดาบนี้เขาสามารถหันกระสุนและตัดภูเขาออกเป็นสองส่วน เช่นเดียวกับที่เขาทำกับเรือทั้ง 50 ลำ เขาได้ละทิ้งการต่อสู้ในสงครามมารีนฟอร์ดหลังจากการมาถึงของแชงกอโดยระบุว่าเขาตกลงที่จะเผชิญหน้ากับหนวดขาว แต่ไม่ใช่ผมแดง อันที่จริง เมื่อครั้งยังเด็กทั้งสองเป็นคู่ต่อสู้ที่ขมขื่นในศิลปะแห่งดาบ และการต่อสู้ระหว่างทั้งสองถือเป็นเรื่องที่น่าจดจำในฐานะนักดาบที่มีชีวิตอยู่และแข็งแกร่งที่สุดในวันพีช อันดับที่ 19 อิโช ฟูจิโตระ ฟูจิโตระ ซึ่งมีชื่อจริงว่า อิโช เป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือ ผ่านการคัดเลือกทั่วโลกร่วมกับเรียวคุกิว หลังจากแต่งตั้งอาคาอินุ เป็นพลเรือเอกและการลาออกของคุซัน คือมีลักษณะเด่น เป็นชายตาบอด พกดาบเสือซ่อนเล็บ ซ่อนอยู่ในไม้เท้า ดูอ้วน ผมสั้น ชอบเล่นการพนัน ติดตลกแต่ก็โหด สวมรองเท้าแตะ แต่ก็มีส่วนที่แตกต่างนั่นคือรอยแผลเป็นกากบาทกลางใบหน้าซึ่งเชื่อว่าอิโซได้มันมาจากวีรกรรมในวัยหนุ่มซึ่งทำให้เขาต้องสูญเสียดวงตาทั้งสองไปอย่างถาวร นิสัยของเขาดูเป็นคนพูดน้อย เจียมตัว แต่ต่อยหนัก ความยุติธรรมในแบบของเขาไม่ใช่ความดีชั่วแต่เป็นความจริงที่ตรงไปตรงมา ผิดก็ว่าไปตามผิด แพ้ต้องยอมรับว่าแพ้ ผู้แข็งแกร่งย่อมชนะผู้อ่อนแอกว่า แต่เมื่อใดที่มีผู้ร้องขอให้ช่วยก็ต้องช่วยและจะไม่ยอมเด็ดขาดเมื่อเห็นผู้ใดโกงหรือหลอกลวงผู้อื่น เขาเกลียดเจ็ดเทพโจรสลัดมากเสียจนเป้าหมายหลักของเขาคือการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัด เขากินผลโยคุโยคุ ซึ่งช่วยให้เขาควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ อันดับที่ 18 คุซัน อาโอคิฮิ คุซัน หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า อาโอคิฮิ เป็นอดีตพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือและเป็นพลเรือเอกคนแรกที่ได้เปิดตัว เขาได้รับการเสนอชื่อจากเซนโงคุให้ดำรงตำแหน่งเป็นจอมพลเรือ แต่ต่อมาหลังจากที่เขาได้เสียตำแหน่งให้กับซาคาซึกิ เขาก็ได้ลาออกจากกองทัพเรือโดยปัจจุบันเขาได้ไปเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำโดยไม่ทราบสาเหตุเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงการทำลายโอฮาร่า เขาให้เหตุผลว่าความยุติธรรมสามารถติดตามและนำไปใช้โดยไม่ต้องสร้างเหยื่อผู้บริสุทธิ์ อาโอคิฮิ เขาได้กินผลฮิเอะฮิเอะ ซึ่งทำให้เขาเป็นมนุษย์น้ำแข็ง เขาสามารถเปลี่ยนคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ในทันที และสามารถแช่แข็งทะเลอันกว้างใหญ่ได้ อันดับที่ 17 มังกี้ ดี ราฟ มังกี้ ดี ราฟ รอผู้บัญชาการกองทัพเรือ เขาเป็นปู่ของ มังกี้ ดี ลูฟี่ และเป็นพ่อของ มังกี้ ดี ดากอน หัวหน้านักปฏิวัติ เป็นชายแก่ที่ดูแข็งแรงและมีร่างกายที่ดูแข็งแรงเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อมีผมและหนวดเคราสีขาว มีรอยแผลเป็นที่เหนือตาซ้าย และบางครั้งจะเห็นเขาสูบซิการ์และสวมหน้ากากสุนัขชอบสวมเสื้อ อีกความเชื่อมั่นในความยุติธรรมของพวกทหารเรือจากคำกล่าวที่ว่าทหารเรือยศพลโททุกคนมีพลังฮาคิจึงถูกวางตัวให้อยู่ส่วนกลางของเกาะก่อนขึ้นสู่แท่นประหาร คอยจัดการหัวหน้ากลุ่มและพวกที่มีพลังจากผลปีศาจที่ถูกล้อมโดยกำแพงเหล็ก ซึ่งหากปล่อยอาจมีผู้มีพลังพิเศษบางคนทำลายกำแพงเหล็กและขึ้นสู่แท่นประหารได้ แต่หากมีใครหลุดไปได้ก็ต้องพบกับพลโทกราฟ นายทหารเรืออาวุโสผู้มีกำลังเป็นหนึ่งในโลกและมีพลังฮาคิที่ไม่เป็นรองใครพลโท ราฟเป็นนายทหารเรือที่มีผลงานมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในเสาหลักของกองทัพเรือที่สำคัญจึงเป็นที่เคารพของทหารเรือทั้งใหม่และเก่าทุกคน แม้ว่าตัวเขาเองจะเป็นพวกดีก็ตามและมีครอบครัวเป็นอาชญากรคนสำคัญของโลกทั้งสิ้นแต่ก็ยังคงได้รับความเชื่อถือจากรัฐบาลโลกให้เป็นสัญลักษณ์ของความถูกต้อง ยึดถือความยุติธรรมยิ่งชีพแม้แต่กับครอบครัวของตนหากผิดต้องถูกจับและได้รับการลงโทษ อันดับที่ 16 ก็อตเอเนนเป็นชายที่มีรูปร่างสูงและเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อมีหูที่ยาวมากลักษณะโดยรวมดูสูงส่งและประดับด้วยกำไลทองคำและกลองโทโมเอที่ด้านหลังเขามีความเชื่อว่าเขานั้นเป็นอมตะไม่มีวันตายบวกกับหาคิสังเกตหลังในการได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตทั้งใกล้และไกลก่อน้องของเขาเองก็ตาม ทำให้เขาคู่ควรที่สุดที่จะเป็นพระเจ้าโดยมองว่ามนุษย์ที่อ่อนแอล้วนสมควรตายทำให้เขาไม่สนใจในชีวิตคนโดยทั่วไปหรือแม้แต่ลูกน้องของเขาเองก็ตามเอเนลได้กินผลปีศาจผลโกโรโกโรผลสายฟ้าเข้าไปทำให้เขาคิดว่าเขานั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกเลือกให้ปกครองมนุษย์โลกแต่ชาวเมืองไม่เห็นด้วยและไม่ต้องการทำสงครามต้องการเพียงอยู่อย่างสงบทำให้เอเนลไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงทำลายหมู่บ้านของตนและฆ่าทุกคนจนหมดเหลือเพียงไม่กี่คนที่เห็นตรงกันกับเขาแม้ว่าเขาจะมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาและอาจจะดูเก่งกาจแต่เขากลับไม่มีความเมตตาให้กับผู้ใดทั้งสิ้นทำให้ผู้ที่ติดตามเขาไม่มีผู้ใดเลยที่จะนับถือเขาอย่างจริงใจเป็นเพียงการยอมเพราะความกลัวซึ่งพร้อมที่จะตีตัวออกห่างได้ทุกเมื่อเมื่อเขาอ่อนแอหรือพ่ายแพ้ อันดับที่ 15 ฟีนิกซ์ เมาโก้ ความร้ายกาจของเมาโก้จัดเป็นรองเพียงแค่หนวดขาวเท่านั้นและต้องตาต้องใจแชงคูดมากจนถึงขั้นเอ่ยปากชวนให้เข้าร่วมกลุ่มด้วยซึ่งในเหตุการณ์ที่มารีนฟอร์ดเมาโก้เปิดตัวด้วยกงล้ออัคคีที่สามารถหยุดคิซารุลงได้และกลายร่างเป็นฟีนิกซ์แบบเต็มตัวเพื่อรับมือคุซัน โดยเมื่อเขากลายร่างในแต่ละครั้งจะช่วยสมานแผลที่ได้จากการต่อสู้ลง โดยเห็นได้จากครั้งที่เขาบาดเจ็บที่มือเขาใช้เปลวเพลิงรักษาบาดแผลซึ่งดูร้ายปีก และเมื่อครั้งกระโดดเตะอาคาอินุเห็นเป็นแสงหรือกรงเล็บหรือนั้นอาจเป็นร่างสัตว์มนุษย์ของเขาซึ่งจัดว่ายังคงเป็นปริศนาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่1เมาโก้ต้องรับมือกับทั้ง3พลเอกและพลโทกราฟซึ่งจัดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจทั้งนั้นแถมยังได้รับคำสั่งให้คุ้มกันลูฟี่อีกซึ่งจัดว่าเป็นงานหนักที่สุดซึ่งในขณะที่เอสกำลังสู้อยู่กับอาคาอินุและพลาดท่าให้กับหมัดลาวาในขณะนั้นมันก็กำลังบาดเจ็บไหล่ซ้ายอย่างรุนแรงจากการโจมตีของคิซารุทำให้ไม่สามารถกลายร่างและเข้าไปช่วยได้ทันแต่ก็ถือว่าพลังของเขาแข็งแกร่งมากในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่1 อันดับที่ 14 คิซารุ คิซารุ นายพลผู้ยึดมั่นในหน้าที่ เป็นคนที่มีความสุขุมจนถึงขั้นทะนงในความสามารถของตนที่ไม่เคยแพ้ใครเป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจพิกะ พิกะ สายโรเกียเขาเป็นมนุษย์ลำแสง มีพลังในการรวบรวมลำแสงแล้วยิงออกไปทำลายศัตรู พลังแสงของเขาถูกใช้ออกมาในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการยิงมันออกมาจากนิ้วมือ แขนและขางอที่รวบรวมซึ่งสามารถทำลายได้แม้แต่เกาะหรือแม้แต่ใต้น้ำ ร่างกายของเขาสามารถสลายกลายเป็นแสงและปล่อยให้วัตถุผ่านทะลุตัวของเขาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และสร้างตัวขึ้นใหม่จากอนุภาคเล็กๆได้ คิสารุได้ชื่อว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลกเพราะเขาเร็วเทียบเท่ากับแสง ท่าไม้ตายในการโจมตีทั้งหมดของเขามาจากธาตุแสงทั้งสิ้น เช่น การปล่อยแสงออกจากปลายนิ้วหรือปลายเท้า โดยที่พลังที่ปล่อยออกมามีความรุนแรงมาก ทำให้เกิดการระเบิดและสามารถทำลายตึกได้อย่างง่ายดาย อันดับที่ 13 ดองกิโฮเต้ โดฟลามิงโก เป็นผู้มีความสามารถจากผลปีศาจ อิโตะ อิโตะ เป็นมนุษย์เชือก ความสามารถของพลังนี้จัดว่าเป็นหนึ่งในที่สุด ที่เชื่อว่ามีขอบเขตยาวที่สุด โดยความยาวของเชือกจะถูกสร้างขึ้นยาวเท่าที่ตามองเห็นได้ จึงจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับบางสิ่งคล้ายการผูกเชือกเส้นเล็กๆเข้าด้วยกันจนยาวไม่สิ้นสุด โดยเชื่อกันว่าพลังนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทุกสิ่งแม้สิ่งที่จับต้องไม่ได้ เพียงแค่รู้สึกได้ว่ามีตัวตนอยู่ เชือกนี้ก็สามารถผูกมัดและเชื่อมต่อให้เป็นส่วนหนึ่งกับร่างกายผู้ใช้ได้อย่างง่ายดาย โดยหลักเชือกมักถูกสร้างขึ้นจากมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10โดยมีลักษณะคล้ายเส้นเอ็นที่มองไม่เห็น มีความแข็งแกร่งมากน้อยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ เช่นเชือกที่ออกมาจากปลายนิ้ว จะมีขนาดเล็กแต่ก็มีความคมสูง ใช้ตัดวัตถุหรือใช้ในการผสานเข้ากับร่างกายสิ่งมีชีวิตเพื่อใช้ควบคุมร่างกาย ผ่านเส้นเอ็นภายในร่างกาย ส่วนเชือกที่ออกมาจากฝ่ามือมีขนาดใหญ่กว่ามาก จึงแข็งแกร่ง คล้ายแส้โดยหลักมีไว้ใช้โจมตีศัตรูและใช้สังหารให้ตายในครั้งเดียว อันดับที่ 12 โคซึกิ โอเด้ง ในฐานะไดเมียวแห่งคุริ เป็นไดเมียวแห่งคุริ ในแคว้นวาโนะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตจากการเป็นอดีตผู้บัญชาการกองเรือโจรสลัดหนวดขาว และอดีตสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ โอเด้งจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่งมากซึ่งได้รับความเคารพอย่างสูงจากทั้งสองกลุ่ม อิทธิพลของเขายังขยายไปถึงชนเผ่ามิงในโซล โดยมีผู้นำ อินุราชิ และเนโกมามุชิ เป็นสมาชิกของก้าวปลอกดาบแดง นอกจากนี้ชนเผ่ามิงที่เหลือได้แสดงความเคารพและความจงรักภักดีต่อตระกูลโคซึกิมากพอ ที่พวกเขาทั้งหมดเต็มใจที่ยอมจะตายได้แทนที่จะยอมให้ข้าราชบริพารคนใดคนหนึ่งของโอเด้งถูกจับได้แม้จะนานหลังจากที่โอเด้งตายไปแล้วก็ตาม แต่เขาเกือบที่จะเอาชนะไคโดได้ ก็สมควรที่จะอยู่ในครึ่งบนของรายชื่อตัวละครวันพีชที่แข็งแกร่งที่สุด อันดับที่ 11 ทราฟันกา ดี วอเตอร์ รอ มีฉายาว่าศัลยแพทย์แห่งความตาย เป็นกัปตันของโจรสลัดฮาดและเป็นหนึ่งใน 11 ซูเปอร์โนวาที่เทียบท่าบนเกาะชาบอนดี้ในเวลาเดียวกับโจรสลัดของลูฟี่ เขากินผลสายพารามีเซีย ผลโอเพโอเพซึ่งช่วยให้เขาสร้างขอบเขตซึ่งเขาสามารถควบคุมได้ทั้งหมดในช่วง 2 ปีระหว่างช่วงแรกและช่วงหลังของเรื่อง เขาได้เป็นสมาชิกของ7เทพโจรสลัด เขาร่วมมือกับลูฟี่เพื่อเอาชนะจักรพรรดิไคโด แม้ว่าเป้าหมายหลักของเขาคือการแก้แค้นโดฟามิงโกซึ่งเขาต้องเผชิญมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาจึงถูกไล่ออกจาก7เทพโจรสลัด และเพิ่มค่าหัวเป็น 500 ล้านเบรี หลังจากภาควาโนะจบลง รอถูกเพิ่มค่าหัวเป็น 3,000 ล้านเบรี และนี่ที่ทำให้รออยู่ในรายชื่อตัวละครวันพีชที่แข็งแกร่งที่สุดคือความจริงที่ว่าผลปีศาจของเขามีพลังที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง อันดับที่ 10 ซาคาซึกิ อาคาอินุ อาคาอินุ ซึ่งมีชื่อจริงว่า ซากาซึกิ เดิมเป็นหนึ่งใน3นายพลกองทัพเรือและต่อมาคือ จอมพลแทนที่เซนโกคุ เยือกเย็น เผด็จการ และโหดเหี้ยม เขาเกลียดชังโจรสลัดและอาชญากรอื่นๆ และเป็นคนที่รวบรวมหลักการของความยุติธรรมอย่างแท้จริงมากที่สุดความจงรักภักดีของเขาดูเหมือนจะไม่ได้มุ่งไปที่รัฐบาลเอง แต่มุ่งไปที่กองทัพเรือและอุดมคติของความยุติธรรม เขาโกรธเคืองเมื่อเขารู้ว่าแม้แต่5ผู้เฒ่าก็ยังถูกควบคุมโดยดองกิโฮเต้ โดฟลามิงโก ผ่านคำสั่งของเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งเขาดูเหมือนจะไม่มีความเคารพเป็นพิเศษ อันดับที่ 9 เซนโกคุ เซนโกคุ เดิมเป็นจอมพลของกองทัพเรือ แต่หลังจากการรบที่มารีนฟอร์ด เขาลาออกจากตำแหน่ง โดยยังคงอยู่ในกองทัพเรือในฐานะผู้ตรวจการทั่วไปเพื่อฝึกทหารเกณฑ์ใหม่ ในส่วนที่2ของเรื่อง เขาอายุ 79 ปี เซนโกคุ มักจะดูเคร่งขรึมและสงบเสงี่ยมตลอดจนภักดีต่อรัฐบาลโลกอย่างมาก เขาไม่ค่อยชอบระบบของเจ็ดเทพโจรสลัดมากนัก เขาปฏิบัติตามแนวคิดเรื่องความยุติธรรมที่เป็นกลาง ต้องขอบคุณตำแหน่งของเขาในกองทัพเรือ เขาได้เรียนรู้ความลับมากมายของรัฐบาล เช่น ความจริงเบื้องหลังการทำลายล้างของโอฮาร่า และความลับของ DS ผลปีศาจที่เซนโกคุกินเข้าไป ทำให้เขาแปลงร่างเป็นพระพุทธรูปทองคำขนาดยักษ์ด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว และสามารถสร้างคลื่นกระแทกทำลายล้างจากฝ่ามือของเขาได้ และถึงแม้อาคาอินุจะร้ายกาจกว่าเซนโงคุ แต่เซนโงคุแข็งแกร่งกว่าอาคาอินุแน่นอน อันดับที่ 8 บิ๊กมัม ชาลอต ลินหลิน หรือที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในนามบิ๊กมัม เป็นผู้หญิงคนเดียวใน4จักรพรรดิกัปตันกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม ตลอดจนหัวหน้าครอบครัวชาลอตและราชินีแห่งทอดโตแลนด์ เธอเป็นหญิงยักษ์อายุ 68 ปีที่โดดเด่นด้วยความอยากอาหารมากมายและรักขนมหวานสุดๆ เมื่อบิ๊กมัมเรียกร้องของหวานแต่ไม่ได้มันมา เธอจะโกรธและเริ่มที่จะทำลายและกินทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเธอแม้กระทั่งฆ่าลูกของเธอเอง แม้จะโหดร้าย แต่เธอก็ทนุถนอมความฝันในการทำให้ทอโตแลนด์เป็นสถานที่ที่ทุกเชื้อชาติในโลกสามารถอยู่ได้โดยปราศจากการแบ่งแยกและการเลือกปฏิบัติ บิ๊กมัมได้รับพลังของผลวิญญาณสายพารามีเซีย ซึ่งช่วยให้เธอจัดการกับวิญญาณด้วยความสามารถนี้ เธอสามารถกำจัดวิญญาณออกจากผู้คนได้โดยการสัมผัสเท่านั้น ทำให้ชีวิตของพวกเขาสั้นลงทั้งหมดหรือบางส่วน อันดับที่ 7 ไคโด แห่งร้อยอสูร ไคโดเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่ปรากฏตัวตามลำดับเวลาของวันพีชเขาได้รับสมญานามว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เนื่องจากเขาเป็นผู้นำกลุ่มโจรสลัดอสูร กองทัพขนาดใหญ่ของผู้ถือครองสมายที่เขาได้รับจากดองกิโฮเต้ โดฟลามิงโก จนกระทั่งเขาถูกจับ เขาถูกเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะแม้จะพ่ายแพ้ถึง 7 ครั้ง ถูกกองทัพเรือจับและศัตรูของเขา 18 ครั้ง ถูกทรมานนับพันครั้ง และถูกตัดสินประหารชีวิต 40 ครั้ง แต่เขายังมีชีวิตอยู่ เรียกได้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ ด้วยเหตุผลนี้เอง เขาจึงถูกมองว่าเป็นอมตะและตัวเขาเองก็พยายามฆ่าตัวตายอย่างต่อเนื่องและไม่ประสบความสำเร็จ จนทำให้เป็นงานอดิเรกที่เขาโปรดปราน ตอนแรกไคโดอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นมากในรายชื่อตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีช แต่หลังจากที่พ่ายแพ้ให้ลูฟี่ เขาก็สูญเสียตำแหน่งลำดับต้นๆไป อันดับที่ 6 มังคี ดี ลูฟี่ ลูฟี่เป็นลูกชายของผู้นำกองทัพปฏิวัติ มังคี ดีดากอน หลานชายของวีรบุรุษทหารเรือผู้โด่งดัง มังคี ดีกราฟ และลูกบุญธรรมของจอมโจรภูเขา ดาดัน และน้องชายของโปโตกัส ดีเอส และชาโบ ตอนหลังๆการกระทำของเขาส่งผลให้มีค่าหัว 1,500 ล้านเบรี ในปัจจุบัน ลูฟี่ ค่าหัว 3,000 ล้านเบรี ก่อนจะไปถึงหมู่เกาะชาบอนดี้ ลูฟี่เป็นหนึ่งใน 11 ซุปเปอร์โนวาที่มีชื่อเสียงค่าหัวใหม่ของเขาได้รับหลังจากเหตุการณ์ในเกาะโฮลเค้กทำให้นักข่าวตั้งชื่อเขาว่าจักรพรรดิที่ 5 แห่งท้องทะเล ลูฟี่ ขึ้นไปบนรายชื่อตัวละครวันพีชที่แข็งแกร่งที่สุดหลังจากเปิดใช้งานกิลฮาและพลังของผลปีศาจของเขาได้ตื่นขึ้น อันดับที่ 5 หนวดดำ มาเชล ดีทีหรือที่รู้จักในชื่อหนวดดำเป็นหนึ่งในศัตรูหลักของวันพีชเขาเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและอดีตลูกเรือของหนวดขาวหลังจากเอาชนะและส่งมอบโปโตกัส DS ให้กับกองทัพเรือเขาได้รับการยอมรับในเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อแทนที่ของคอโคไดที่ถูกปลดไปจากนั้นเขาก็ใช้ตำแหน่งนี้เพื่อบุกเข้าไปในเรือนจำอิมเพลดาวและเกณฑ์นักโทษที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วได้ออกมาจากเรือนจำอิมเพลดาวกับลูกเรือใหม่ของเขา เขาเข้าแทรกแซงในสงครามมารีนฟอร์ดและหลังจากฆ่าหนวดขาวแล้วเขาก็ขโมยพลังของหนวดขาวมาครอบครองและเข้าแทนที่ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของสี่จักรพรรดิ อันดับที่ 4 แชงคุด แชงคุดเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่ปรากฏในประวัติศาสตร์และเป็นผู้นำโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แห่งผมแดง เขาเป็นชายร่างสูงปานกลาง มีรอยแผลเป็นที่ตาซ้าย แขนซ้ายหายไปและผมสีแดง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับฉายาว่า ผมแดง เขาเป็นคนไร้กังวล เป็นมิตร ให้เกียรติ และอุทิศตนเพื่อเพื่อนฝูง สิ่งเดียวที่เขาไม่ยอมทนคือการที่คนคนหนึ่งไม่เคารพหรือถูกคุกคามจากฝ่ายอีกฝ่ายเขาเป็นตัวละครตัวแรกที่เปิดเผยการใช้ความทะเยอทะยาน และยังเป็นที่รู้จักในด้านทักษะนักดาบที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เช่น ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับแดกคูมิว มิฮอก อย่างเท่าเทียม และเป็นเพื่อนที่ดีของเขาและคู่แข่งกัน อันดับที่ 3 เอ็ดเวิร์ด นิวเกต หรือหนวดขาว หนวดขาวเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในฐานะชายคนเดียวในโลกที่สามารถต่อสู้อย่างเท่าเทียมกับโกลดีโรเจอร์ ราชาโจรสลัดได้ และด้วยความจริงที่ว่าไคโดซึ่งเป็นที่รู้จักในนามสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด คิดว่าหนวดขาวจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถเผชิญหน้ากับเขาในการต่อสู้ได้ ตามที่ระบุไว้ นิวเกตอยู่กับแชง ไคโด และบิ๊กมัม หนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดที่ทรงพลังที่สุด 4 คนที่ครองครึ่งหลังของแกรนด์ไลน์ แต่เขาก็ยังแข็งแกร่งที่สุดใน 4 คน เป็นชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก และเข้าใกล้วันพีชที่สุดไม่สนใจในทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาแต่กลับมุ่งค้นหา สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่ไร้ตัวตน สิ่งที่จะทำให้โลกเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาคิดว่ามันอยู่ในตัวเอสแต่มันจะใช่หรือไม่ไม่มีใครรู้ ชื่อเสียงของหนวดขาวนั้นช่างยิ่งใหญ่เพียงเอ่ยชื่อหนวดขาวออกมาหรือ ถ้าเกาะไหนมีธงโจรสลัดของกลุ่มหนวดขาวติดอยู่ ทั้งโจรสลัดและทหารเรือจะย่างกายเข้ามาไม่ได้และต่างพากันหวาดกลัวทำให้เขามีเกาะในปกครองมากมาย และปลดปล่อยผู้คนทั้งคนยักษ์และมนุษย์เงือกที่ถูกโจรสลัดจับไปเป็นทาสให้เป็นอิสระทำให้เขาเป็นที่เกียรติชังในหมู่โจรสลัดด้วยกันและพวกรัฐบาลโลกเป็นอันมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งในเศรษฐรัฐบาลโลกค่าหัวโจรสลัดมักขึ้นทุกครั้งที่ก่อคดี อันดับที่ 2 โกลดีโรเจอร์ โกลดีโรเจอร์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อโกลโรเจอร์ เป็นราชาแห่งโจรสลัดคนก่อนหน้าและคนเดียว และอดีตเจ้าของสมบัติในตำนานคือวันพีชโรเจอร์ เป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่ไปถึงจุดสิ้นสุดของแกรอนไลน์และมีเกาะโรดสตาร์และราฟเทล เขายังเป็นพ่อของโปโตกัสดีเอสซึ่งเป็นลูกของเขากับโปโตกัสดีโรเขาถูกประหารชีวิตเมื่อ 20 ปีที่แล้วในเมืองล็อกทาวน์โรเจอร์ สามารถใช้และได้แสดงความชำนาญในการใช้ฮาคิทั้งสองประเภทในระดับสูงสุด อันดับที่ 1 ร็อก ดี ซีเบก ความแข็งแกร่งของร็อกไม่เป็นที่รู้จัก แต่จากข้อมูลของเซนโกคุในสมัยของเขา เขาแข็งแกร่งมากจนต้องใช้ความพยายามร่วมกันของราฟและโรเจอร์ เพื่อทำลายความแข็งแกร่งของเขา เขายังถือเป็นคู่แข่งคนแรกและน่าเกรงขามที่สุดของโรเจอร์ ยิ่งกว่าหนวดขาวเสียอีก สิ่งนี้สนับสนุนโดยข้อเท็จจริงที่ไคโดคิดว่าซีเบกเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาในการต่อสู้ กลุ่มร็อกนำทีมโดยตัวเขาเอง ซึ่งประกอบด้วยโจรสลัดซึ่งต่อมาได้กลายเป็นตำนาน เช่น บิ๊กมัม ไคโด แชงคุต และราชสีห์ทองคำ ชิกิ เป็นต้น ทั้งสองไม่ชอบทำตามคำสั่งซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของซีเบกในความทรงจำของเซนโกคุซีเบกเขาถือดาบโดยทั้งหมดในฐานะโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีชเขาน่าจะเป็นตัวละครลับที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 25 อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของวันพีชถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดตรงไหน ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันครับ